สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระพุทธรูปขนาดเล็กที่มีที่มาจากทิเบตและจีน นั่นก็คือพระกริ่งนั่นเองครับ พระกริ่งคือพระพุทธรูปขนาดเล็กมีรูปแบบคือเป็นพระพุทธรูปประทับบนฐานบัวคว่ำบัวหงายเฉพาะเพียงด้านหน้า พระหัตถ์ขวาแสดงปางมารวิชัย พระหัตถ์ซ้ายวางบนพระเพลา บนฝ่าพระหัตถ์นั้นจะมีหม้อยาหรือผลไม้ที่เป็นยาวางไว้ ซึ่งพุทธลักษณะคล้ายกับพระไภสัชยคุรุ จนเชื่อว่าพระกริ่งทุกองค์นั้นคือพระไภสัชยคุรุ เป็นพระพุทธเจ้าปางหนึ่งของลัทธิมหายาน เป็นครูในด้านเภสัช รักษาพยาบาล ซึ่งตามความเชื่อโบราณจะนิยมนำพระกริ่งแช่น้ำ ทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์ แล้วดื่มกินด้วยความเชื่อที่ว่าจะรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ เชื่อว่าช่วยขจัดอันตรายทั้งปวง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย และด้านโชคลาภเมตตามหานิยม ซึ่งพระกริ่งนั้นมีที่มาจากทิเบตและจีน ต่อมานิยมสร้างในเขมรเรียกว่าพระกริ่งอุบาเก่ง นอกจากนั้นในประเทศไทยพบว่าพระกริ่งถูกสร้างก่อนยุครัตนโกสินทร์และสมัยอยุธยา ซึ่งที่มาของพระกริ่งนั้นมาจากการบรรจุเม็ดกริ่งเป็นเม็ดโลหะเล็กๆไว้ในองค์พระ เพื่อเขย่าแล้วเกิดเสียงเวลาสวดมนต์ ขอพรจากพระพุทธองค์ ซึ่งพุทธคุณของพระกริ่งหลักๆคือ ผู้ที่บูชาเชื่อว่าสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ทุกโรค โดยเฉพาะโรคที่การแพทย์แผนปัจจุบันหาสาเหตุไม่พบ และรักษาด้วยยาไม่ได้ ยามใดที่เกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วย จงอธิษฐานขออำนาจพุทธคุณในพระกริ่ง แล้วนำพระมาแช่น้ำ จากนั้นก็เอามาดื่ม บางก็นำมาอาบ เพื่อความเป็นสิริมงคล โรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไปโดยอัศจรรย์ ซึ่งผู้ใดที่สนใจอยากจะบูชาพระกริ่ง ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิปที่ผมได้แนบไว้ เพื่อเข้าดูรูปภาพและอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือว่าท่านมีข้อสงสัยที่อยากจะติดต่อกับเราโดยตรง ก็สามารถที่จะติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะเลือกชมสินค้าอื่นๆ ท่านนั้นสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ